นี้เราจะมาฟังนิทานเรื่อง ลูกไม้ขอโทษแทน <laughs> จะได้ฟังไหมเนี่ย ประเทศไทย จะได้ฟังไหมคะ ลูกไม้มากินข้าวจ้า แม่เตรียมเอาไว้ให้แล้ว ลูกไม้ยังไม่หิวจึงหาเรื่องเล่นสนุก ลูกไม้เอาจานข้าวของน้ำตาลไปซ่อน ไปซ่อนที่ไหนดี เจ้าน้ำตาลวิ่งวนหาจานข้าว เอ๊ะ หายไปไหนนะ น้ำตาลหาจานข้าวไม่เจอ จึงหันไปกินข้าวของเจ้าเหมียวจนหมดเกลี้ยง เมียวเมียว เจ้าเหมียวร้องหิวข้าว แต่ข้าวคลุกปลาทูของเจ้าเหมียวหมดเกลี้ยงเลย ทำยังไงดีล่ะทีเนี้ย เจ้าเหมียวเห็นปลาอยู่ในโหล มันจ้องเป๋งก่อนจะกระโดดขึ้นไป ตั้งใจจะคว้าปลาในโหล เกิดอะไรขึ้น เจ้าเหมียวพลาดท่า โหลปลาล้มคว่ำ น้ำหกใส่จานข้าวของลูกไม้ ว้าแย่แล้ว ลูกไม้ยืนนิ่ง ทำอะไร ทำไงดี ทำไงดี ไม่มีข้าวกินแล้ว น้ำหกใส่ข้าวหมดเลย น้ำหกเต็มโต๊ะหมดเลย เจ้าเหมียวก็ยังไม่ได้กินข้าว ส่วนเจ้าน้ำตาลยืนคอตกเลย ทำยังไงดี ลูกไม้ตกใจรีบจับปลาใส่โหลเติมน้ำ หยิบข้าวของน้ำตาลเทใส่จานข้าวของเจ้าเหมียว แล้วก็เก็บโต๊ะเช็ดโต๊ะเรียบร้อยทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลูกไม้เสียใจมากเลย กลัวแม่จะดุ แต่แม่กลัวลูกไม้จะเสียใจ แม่ก็เลยกอดลูกไม้เอาไว้ แล้วพูดว่าไม่เป็นไรจ้า ลูกไม้เก็บเรียบร้อยแล้วนี่ ลูกไม้ดีใจมากเลยที่คุณแม่ไม่โกรธ ลูกไม้กอดคุณแม่ด้วยความดีใจ ต่อไปลูกไม้จะไม่ทำอย่างนี้แล้วครับคุณแม่ พอถึงเวลาเด็กๆก็ต้องทานข้าว ถึงเวลาก็ต้องเรียนหนังสือ ตามขั้นตอน ถึงเวลานอนพักผ่อนก็ต้องนอน เข้าใจไหมคะ วันนี้ก็ถึงเวลานอนแล้วนะคะ เด็กๆ ได้เวลาเข้านอนแล้วค่ะ บ๊ายบาย พรุ่งนี้มาฟังกันใหม่นะคะ